มาไม่ทันเลย ก็เลยมันก็เลยมาหาผม
ก็ไม่รู้เห็นว่าแมวไปใครไปก็เลย
แมวไม่ได้ไป
ใครไปด้วยไม่ไปเหรอ
อืม
โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้สองวันก็พอจะไปผ่านไปหน่อยนะ
อืม
นี่ไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ว่าพระราชตอน4 โมงเนี่ยโอ้ยจะออกไปธุระพอดี
รู้ผมรู้ตั้งแต่วานแต่ว่าทีแรกว่าจะไปไม่มีเครื่องก็เลยไม่ได้ไปเลยก็เกรงใจอายศมันไง
เฮ้ยโอ้ยตอนนี้กำลังขายของกำลังดีกว่า
ไอ้ อืม
ตอนนี้ฉันว่าไม่รับแต่วงแล้วเพราะว่า แค่ว่าไม่อยากตื่นที่4 5น่ะมันตื่นไม่ไหว
อืม
ตื่นไม่ไหวฮะไม่แค่ว่าเนี่ยคือ ต้องมานั่ง
ผมก็ตื่นแต่ผมประมาณตี 4ตี 5ตี 4 ตี
เพราะฉันยังไม่หายเข้าใจไหม
4 ตี 5 ได้ไป
มันเป็นโรควันนั้นไป
อืม
แห่ ที่ว่า พวกสิงผ้าทั้งหลายอะ พวกอะไรน่ะ
อืม
พวกมาจากสิงโตงั้นน่ะ ฉันก็เออฮะมึงไม่มีหลักการเลยกูไม่อยากเล่นมึงไปเถอะตำรวจมึงจับแพ้จนแก่ไปตำรวจไป
เออ
ตะปือเวลาใครมีขึ้นเพลงก็แอคอาร์ตไม่ยอมขึ้น อยู่หลังเลย
<laughs>
ถายไหนไม่ไหนบอกเหมือนกัน ก็ขึ้นทั้งคนเดียวแล้วขึ้นเพลงคีย์เราก็มีไม่ได้นะฐานบกฐานไอ้ฐานเรือฐานเรือเนี่ย
อืม
ตกเป่าไม่ได้ไอ้นมมันเป่าไป <laughs> ทำ ไอ้ ถ้าเพลงในทุกเพลงอ่ะ เออพวกไอ้นั่นแหละหาเรื่องหวานชัยก็ตามไม่คีย์เงี้ยโอ้โห ไม่อยากเลย
เอาไปทางพิน
แล้วพอไอ้แหลมขึ้นปั๊บมันไปไม่ได้
แล้วก็เขาไปทางพินพาดคนมาเขาไปเออ
เออ พอไอ้แหลมขึ้นเขาบอกโอ้ยพี่แหลมขึ้นเพลง ขึ้นไม่ตรง
แล้วเขาจะต่อเสียงมาทางพินพาดกัน
ที่เออ เออแล้วเราก็โหฉันเบื่อหน่ายพวกนี้จริงๆนะ
พวกเนี้ยเขา เล่นกันเขาต่อเสียงไหนเขาก็เล่นกันเสียงนั้นแหละ
เออแบบโอ้ไม่เป็นหลักอะไรเนี่ยมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ยตัววันเนี้ย
ได้อย่างพวกเรามันไปได้ทุกที่ไง
อ่าทีไหนยิ่งโอ้โห ฉันก็ไม่อยากไปกับพวกไอ้แหลมอะ เพราะว่าอะไรหรือเปล่า ไอ้แหลมชอบทีก็ชอบเมาชอบมึนนะแล้วก็ เออ เขาเป็นผู้จัดการใครมะ หลานมา ไอ้หนึ่ง เออ
อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นได้แหลมขึ้นแหลมขึ้นดิเฮ้ยอะไรมันแหวงงงงง เออ แต่ว่า ตอนที่สองวงเงี้ยตะหนุ่มกับ ไอ้หลานมันลอยค่อยสุดเลยไม่อยากตรงนั้นละเดียว เออวงตะเล็กวงตะตู่ยังพอเล่นกันเออไปเงี้ยมันมากหน่อย
อืม
เออวงอื่นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกแค่ปล่อยข่าวนะบอกว่าฉันเป่าไม่ไหว บอกว่าฉันบอกแล้วเนี่ย ผมยังไม่หายเป่าไม่ไหว
อืม
ที่ไหนได้ฉันไปค้าขายตรงนี้ค้าขายกำลังรุ่งนะดูตอนนี้ ไป บางพุทธนเนี่ย 400-500 ไปต่อไว้อุดม
เอ้ย ในเบื้องผมมีวิทยุเขาให้เอามาให้ผมให้แต่เบื้องซ้อมได้ไหม
อันไหน
มันเป็นเครื่องของที่เขาเทไอวิทยุแบบไม่ใช่เทปอะ
เทปเปล่า มีซีดีเปล่า
ไอตัวที่เสียบอะที่เสียบมันหลุดเข้าไปอะ
อ่า
แกะเอามา ทำที่ตัวเสียบอย่างเดียวที่
อ่า
ชาร์จเสียบไฟอะ
อ๋อไม่ใช่ว่ากระแทกไปมันทะลุไปเลย
เออมันดันเข้าไปอย่างเงี้ยทีนี้มันเสียบไฟมันไม่เข้าไง เนี่ยเขามาไว้อยู่ที่บ้านผมเนี่ย ว่าจะให้แต่เบิกดูยังไม่เจอฮะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ประมาณนี้แหละ
เออมาดิพอทำได้
เหมือนธานินน่ะ ทำได้ไหม
ทำได้
เออเดี๋ยวให้เบิกทำ
เออไม่ยากหรอก แล้วเฮ้ยโอ้โหนี่น่ากลัวที่ไหนวะ นี่ ปุ๊ก มาเตียหมาเตียกันอะ
ไหน
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลอะไรเนี่ยเออ
อ๋อมาพันเตี้ยง
เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวมาฉันจะกลัว
อืม
ฉันไม่กล้าเดินเลยอะ
อืม
เออเข้ามาอยู่ในวงการนี้กี่ปีแล้ว
ประมาณ
20 กว่าปี 30 กว่าปี
40 ปีแหละ
40 ปีเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ หรือว่าเล่นต่างจังหวัดก่อน
อยู่เข้ากรุงเทพเลยพศ
เข้ากรุงเทพเลย
22
ที่แรกวงแรกคือ
สอนเทพสอนทอง
สอนเพชรสอนทอง แล้ววงสุดท้าย
ของสุดท้ายยอดรักสลักใจ
ยอดรักสลักใจ
มันไม่เป็น
การงานเป็นไงเพื่อน
ออกมันจะ มันจะไม่เนี่ย
ราบรื่นดี
บางทีมันไอ้นั่นเหมือนกันมันดื้อๆ เออมัน
เออมิตรราบรื่นรับก้อยไม่มี
ไม่ฟังเลยค่ะ
เศรษฐกิจหลังโควิดนี่เป็นยังไงกับก่อนโควิดต่างกันมากไหม
เหมือนกันเลยว่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไม่ดีขึ้นมา
อืม ตอนนี้ อายุรุ่นพวกเรานี่ยังเป่าไหวอยู่ไหม
เออยังพอได้
สายตาล่ะ
สายตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ถ้าโน้ตมาใหม่ๆนี่มองทันไหม
จะไปเที่ยวไหน
สบายตอนนี้สบาย
สบายมืออาชีพสักอย่าง แล้วลูกหลานกี่คนแล้วเนี่ย
ลูกสอง
ลูกสอง
หลานไม่มี
แล้วเมียล่ะ
เมียตอนนี้ ไม่มี
อะไรก็
เริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุออกจากโรงเรียนม ออกม
อ่า
ส5สมัยก่อน
อ่าเล่นในที่ต่างจังหวัดตามบ้านของเรา
ต่างจังหวัดตามบ้าน
แล้วเข้ามากรุงเทพ
เข้ามากรุงเทพ เขามาสู้ดิ้นรนด้วยปากด้วยท้องอ่ะเมียยังไม่มี
อ่ะแล้ววงที่มาเล่นในกรุงเทพ
เออ เออ นี่เข้าร้านอาหารเลย
เออบิ๊ก
ผมเข้าร้าน
มิตรคุณนนท์คาเฟ่
เข้าร้านอาหารเลยนะเออเออ
ใช่ไหมร้านแรกใช่ไหม เออ เออ
เข้าบิ๊กบูมก่อนแล้วก็บิ๊กอยู่บิ๊กบูมแถวบิ๊กบูม
ตรงไหนบิ๊กบูม
บิ๊กบูมแถวไอ้บิ๊กบูมแถววิจิตรสุขสัตว์
วิสุกษัตริย์
วิจิตรสุขสัตว์นั่นแหละ
ต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่าตัวที่ได้ตอนนั้น
เข้ามาเรื่อยๆแล้วแหละ อ๋อแต่ก่อนเราเล่นอยู่ในวงเล่นในวงพวกไอ้ในวงเขาตะวงแต่วงเขาให้
อ่ะ
ดีให้ดีกว่าคนอื่นอ่ะ
เออ
ดีกว่าเพราะเราเป็นผู้นำ
ตอนนั้นเพื่อนเล่นอะไร
เราไป เล่นกีตาร์อยู่
กีตาร์อยู่
เออ เออ
เข้ามาในกรุงเทพมาเล่นที่บิ๊กบูมค่าตัว
ค่าตัวมันก็ ไอ้ตอนก่อนเป็นวงเป็นทีมเป็นทีมเสียคนเนี้ยมาลงเสียคนเนี้ย
เออ เออ
ก็200ต่อวันอย่าง
200-300อยู่ได้ไหมตอนนั้นอยู่ได้ไหม
มันไม่ใช่เราอยู่ไม่ได้ดิแต่ก่อนเราก็ แต่ก่อนรายจ่ายไม่เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาของเขาเหมือนว่าไงอะ
อ่ะ
เราต้องไปทำวงบ้านนอกอะงานบวชอะ
อืม อืม
ช่วงว่าง ช่วงแป๊บแป๊บแป๊บได้
อืม แล้วหลังจากนั้น
ก็เขาเบิ่งกรุงเทพ
เบิกเข้ากรุงเทพ
25 25
อืม ปี2525
เออ
อ่า
25 25เข้ากรุงเทพ
อ่า
เออ
แล้วเข้าในวงการคาเฟ่จริงๆที่อยู่มิตรคุณนนท์คาเฟ่
เออ เออเข้าโรงการแล้วแหละเข้าเลยเข้าแรกๆเลย
อ่า ปีไหน
ปีโอ้เข้าสองไอ้พวกนะ สองอายุ พอพศ ก่อนที่เข้ากรุงเทพอายุปี25อายุยาว25
เออ
อายุ25
เออ
เออพศเท่าไหร่จำไม่ได้
เออ
ปี25ของเราอายุ25
พัฒนามาเรื่อย
เออ จนมาเรื่อยๆจนมายืนหยัดทุกวันทุกวัน
ๆเฮ้ยเราเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่หลายๆครั้งหลายๆที่
มาอยู่ เออ
บางทีทั้งกลางวันกลางคืน
นั่นแหละผาต้ากลางวันมั่ง
อิจฉาเลยว่ะ
กูว่าจะก่อนอยากเล่นที่ว่า มันไม่อย่างมันถูกไงเหมือนว่า มาเล่นเล่นปั๊บมาเจอโควิดแล้วก็หยุดเลย
อ่า
อัดหยุดเลย
อ่า
โควิดมาก็หยุดเลย
อืม แล้วมาพักหลังๆเห็นมาเปิด
อืม
คาเฟ่
เขาเปิดร้านอาหารเอง
เปิดร้านอาหารเอง
เออ
แล้วมาเปิดคาราโอเกะเอง
เออ เออนั่นแหละ เปิดเองแขกก็ดีเข้าใจว่าแต่ถูกไล่เหมือนว่าถูกไล่ที่อ่ะ
อืม เออ
ถูกไล่ที่มันทำไปจะดีปั๊บไล่ที่แล้วออกแล้ว
เออ
แล้วมาเจอโควิดเข้ามาบันน็อกพอดีโอ้โห
เออ
เป็นไง
มีอะไรจะสอน นักดนตรีลูกรุ่นรุ่นลูกลูกหลานๆไหม
ได้ได้ได้ลูก
เออสอนไปเลยอ่ะ
นะ เราฝึกให้เต็มที่เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เขาสอนมานะ เชื่อมั่นครูบาอาจารย์เขาสอนมาเพื่อนแนะนำมาเราก็จำเทคนิคมาเล่นเข้าใจป่ะ เทคนิคดีๆอะไรก็จำเทคนิคคนอื่นเขาเล่นจำเทคนิคเขา เทคนิคเทคโนอะไรเราก็จำกันเล่นไม่เหมือนคนเราก็ต้องฝึกไม่ได้ฝึกด้วยตัวเองได้มันต้องจำคนอื่นเขาเล่นด้วยเทคโนโนนะลูกแล้วก็เอาทุกอย่างแล้วก็มาเล่นมาฝึกเอา ฝึกจนเชี่ยวอ่ะแล้วก็มาเล่นเอา จะเก่งไม่เก่งอยู่ที่ตัวเราแล้วลูกนะเออ อยู่ที่ตัวเราจะเก่งไม่เก่งเราอยู่ที่เราต้องฝึกอืม
แล้วการวางตัวการดำเนินชีวิตของการเป็นนักดนตรีล่ะ
เราก็
บอกลูกหลานด้วย
การวางตัว เราก็ทำตัวแบบปกติลูกเราไม่ต้องไปทำตัวแบบเว่อร์ๆเรามีพื้นฐานหัวเราคุมทางนี้อยู่แล้วเนี่ย หัวเราอยู่ทางดนตรีแล้วเนี่ย เราจะไปทางวางตัวแบบไปกินเหล้าสัมมาเลเทเมาเราก็รู้หน้าที่ของเราเข้าใจป่ะนะ ไม่ใช่ว่ากินทั้งวันทั้งคืนนะกินไปเลิกงานผ่อนสมองให้สมองมันโล่งแล้วก็เช้าคนมาสู้งานใหม่ได้โลก คือคลายเครียดให้ได้คลายสมองให้ออกนั่นแหละ ไอเดียมันจะขึ้นมาใหม่พรุ่งนี้เพลงใหม่ใหม่ใหม่มาเอาพอ เออมันจะได้สู้ได้ลูกไม่ใช่จะจมแม็ก ฮะ <laughs> หัวเราะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
<laughs> เออ
เออช่ามึงเลย